สำหรับคนหูหนวกนะครับ ก็จะมีคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ กับมีคนที่ได้เรียนหนังสือ คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยจะเขียนไม่ได้ พูดไม่ได้อะอยู่พูดไม่ได้อยู่แล้วในทุกๆประเภท แต่ว่าเขาอะจะเขียนไม่ได้ด้วยสำหรับคนหูหนวกที่ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ถ้าใครที่ได้เข้าระบบการศึกษาจะเขียนได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เขียนเหมือนคนหูดี ภาษาหรือไวยากรณ์เนี่ยจะมีความสลับกัน ไม่แน่ว่าบางคนน่ะอ่านคำเนี่ยก็เข้าใจ บางคนก็อ่านไม่เข้าใจแบบนั้นครับแต่ว่ากลุ่มที่ยากลำบากสุดๆก็คือกลุ่มไม่ได้เรียนหนังสือครับ เวลาคนอื่นให้อ่าน เขาจะไม่สามารถที่จะอ่านคำภาษาไทยอื่นได้เลย และสำหรับกลุ่มคนหูหนวกที่เข้าระบบการศึกษาเรียนจบชั้นระดับต่างๆเนี่ย ถ้าหูหนวกจบมสามอาจจะมีความรู้ความคิดเท่าสักปสี่ของคนหูดีปหกของคนหูดีแบบนั้นครับ หรือบางคนกลุ่มคนหูหนวกก็ได้เรียนถึงปตรีนะครับ แต่เรื่องของความรู้เนี่ยก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ว่าในอนาคตมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้ามีเกิดขึ้นใหม่ๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ก็จะมีกลุ่มคนหูหนวกที่แบ่งกันอีกนะครับ อย่างเช่นว่ากลุ่มคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือได้ กับกลุ่มที่คนหูหนวกใช้ภาษามือไม่ได้เลยก็มีครับ ซึ่งเขาเป็นคนหูตึง จริงๆผมอยากให้พกครับ แบ่ง เพราะตอนนี้เขาแบ่งแค่เป็นกลุ่มการได้ยินหรือสื่อความหมายอย่างเดียว แต่คนที่เสียการได้ยินภายหลังอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่หมายเลขสองเหมือนกัน ผมมาอยากจะให้พกเนี่ยมีการแบ่งประเภทครับว่าคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือได้เป็นประเภทที่สอง กลุ่มที่เป็นคนที่หูดีมาและสูญเสียการได้ยินภายหลัง จะต้องเป็นสัก สองจุดหนึ่ง แบบนั้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ครับว่าเขาเป็นการสูญเสียการได้ยินภายหลังจากโรคหรือจากอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยอนาคตครับผมอยากให้แบ่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนได้หมายเลขสองกันทั้งหมด รัฐบาลก็จะเกิดความเข้าใจผิดว่าอ๋อทุกคนเนี่ยใน สี่แสน จำนวนนี้คือคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือได้ทั้งหมด จริงๆแล้วไม่ใช่ กลุ่มที่ใช้ภาษามือได้เนี่ยมีเพียงเล็กน้อยเลย แต่กลุ่มที่พูดได้มากกว่าเนี่ยจะมีมากกว่าแบบนั้นครับ